สวัสดีครับ ผมอนิรุทธิ์ไก่ชนฟาร์มครับนี่เรามาดูเหล่าบรรดาลูกเพาะของเรานะครับ นี่ครับ ลูกเพาะของเรานะครับ ตัวนี้ แม่ด่างใหญ่ครับ ผู้เกิดเจ้าเยียแสนรัก ตัวนี้ผสมกับเจ้าเหลี่ยมเพชรครับ สอมีสุวรรณ นี่มาอีกตัวครับ ตัวนี้เป็นแม่ดำโหดครับ ผู้เกิดเจ้าเยียแสนรัก ผสมกับเจ้าเหลี่ยมเพชรคือกันครับ ชุดนี้ครับ นี่ ชุดนี้เป็นลูกเกิดของท็อปเจริญร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติครับเรา ตกเย็นเราก็จะ จับขึ้นกรงกลางมุ้งนอนครับ เราปล่อยเราให้กินอาหารแล้วเราก็จะปล่อยเขาเป็นธรรมชาติครับ มาดูชุดนี้อีกชุดครับ นี่ชุดนี้ไก่สามเดือนครับ เป็นลูกของบ้องตันกับ เขาตีตายครับ แต่ส่วนเจ้าแจ้นี่เป็น สายเลือดท็อปเจริญร้อยครับ เรานำ นำเข้าพ่อแม่มาครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าแจ็คพอตครับ เรามาผสมกับเจ้าเยียแสนรัก ลูกสาวเจ้าแจ็คพอตของสอทองพันช่าง ตัวชนะล้านห้าครับ ส่วนตัวนี้เป็น ลูกสาวของเจ้าเยียมหาลาภครับสายเลือดท็อปเจริญเราก็มาใส่กับเจ้าเยียแสนรักอีกทีครับชุดนี้ก็จะออกเยียๆหน่อยครับ นี่ เจ้าบ้องตันครับ ถ่ายขนครับแซมอยู่ครับออกพรรษาได้ลุยกันแน่ครับ ทีนี้เจ้าเหลี่ยมเพชรครับ เจ้าเหลี่ยมเพชรสายเลือดสอมีสุวรรณ ออกพรรษาก็ได้ลุยกันแน่ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวแรกอีกตัวครับเจ้าทอง ทองลูก ตัวนี้ก็ถ่ายขนครับออกพรรษาได้ลุยกันครับ เจ้าทอง เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ออกพรรษากันครับเจ้าเบ้เจ้าเบ้ ปีหน้าเรามีสู้กันเยอะครับ อยู่ในล็อกผสมของเราอีกครับน้องครับ